สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยปืนลูกซองขนาด 12 เกจได้รับความนิยมนะคะในการเฝ้าบ้านแล้วก็ป้องกันทรัพย์สินนะคะ เนื่องจากว่าราคาของปืนลูกซองเนี่ยก็มีราคาที่ย่อมเยาวกว่าปืนรุ่นอื่น รวมถึงอานุภาพในการป้องกันชีวิต แล้วก็มีอำนาจหยุดยั้งที่สูง คือเรียกได้ว่าสูงกว่าปืนรุ่นอื่นๆด้วยซ้ำนะคะ เหมาะแก่การใช้ในการเฝ้าบ้าน ซึ่งโมก็เคยทำคลิปอันนี้ออกมาแล้วก็หาชมกันได้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะ ในต่างประเทศเนี่ยปืนลูกซองก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน เลยมีกระสุนลูกซองขนาด 12 เกจเนี่ยออกมามากมายเลยนะคะ ซึ่งถ้าให้หาได้ง่ายแล้วก็เป็นมาตรฐานเนี่ยก็จะเป็นลูกซองขนาด 12 เกจที่มีความยาว2เศษ3ส่วน4นิ้ว ซึ่งในบ้านเราก็อาจจะเห็นลูกซองขนาด 3 นิ้วเหมือนกัน ซึ่งก็จะเป็นลูกแรงหรือลูกแมกนัมที่เราเรียกกัน แล้วถ้าเราลองผ่าลูกกระสุนลูกซองออกมานะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างที่แยกย่อยลงไปอีกนะคะ มันจะมีเม็ดตะกั่วอยู่ภายใน ซึ่งเราก็จะเจอตั้งแต่ลูกโดด ลูก buckshot นะคะ ก็จะมี OO Buck O Buck 1 2 3 4 Buck ลูกปลายก็มีลูกเป้าบินก็มีนะคะ คือเยอะแยะไปหมดเลยนะ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ที่เม็ดตะกั่วภายในนะคะ ว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลางของเม็ดตะกั่วที่แตกต่างกัน แล้วก็จำนวนเม็ดตะกั่วที่ถูกบรรจุอยู่ภายในนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องเลือกใช้แต่ละประเภทเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ โมก็นำกระสุนลูกซองขนาดมาตรฐานนะคะ2เศษ3ส่วน4นิ้วเนี่ยมาเปรียบเทียบข้อมูลให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็มีตั้งแต่ OO Buck มีแบรนด์ Bullet Master นะคะ แล้วก็มี Winchester Super X ส่วนของ O Buck เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ไทอาร์มเป็นรุ่น Sporting Line นะคะ แล้วก็มี One Buck ด้วยนะคะ จากแบรนด์ Celebelot ค่ะ มาดูภายนอกกันก่อนนะคะ จะเห็นเลยว่ากระสุนทั้ง 4 แบรนด์เนี่ยมีความยาวของลูกกระสุนไม่เท่ากันเลย ทั้งๆที่เป็นลูก2เศษ3ส่วน4เหมือนกันนะคะ ข้อแตกต่างเนี้ยมันเกิดจากการคิ้มหัวกระสุนค่ะ มันจะมีแบบ Star crimp นะคะ ก็คือการพับจีบลงไปให้เหมือนรูปดาวนะคะ แล้วก็มีแบบ low crimp ที่เป็นการพับเป็นขอบตั้งสูงขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแบบ low crimp เนี่ยจะได้ลูกกระสุนที่ออกมาที่ยาวกว่านะคะ แล้วหลายคนก็คงสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันไม่2เศษ3ส่วน4อ่ะมันถูกต้องหรอ จะบอกว่าจริงๆแล้วมันเท่ากันนะทุกคน คือการวัดความยาวของปลอกลูกซองเนี่ยเขาวัดตอนที่ยังไม่คิ้มหัว จะมี 3 แบรนด์เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าความยาวเท่ากับ2เศษ3ส่วน4พอดี แล้วก็จะมีไทอาร์มที่ไม่ถึง ซึ่งไทอาร์มเนี่ยเขาทำมาแบบเป็น low crimp ทุกคน ซึ่ง low crimp ของเขาเนี่ยขอบเขาอ่ะจะตั้งไม่สูงมาก กลายเป็นมันเท่ากับ star crimp ของ Win Super X เลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งโมมองว่าอันนี้เป็นการออกแบบของไทอาร์มไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะคะทุกคนสำหรับการเฝ้าบ้านนะคะ โมก็จะเลือกการคิมหัวแบบ star crimp ค่ะ เนื่องจากว่าพอพับออกมาแล้วเนี่ยลูกมันจะสั้นกว่า มีโอกาสโหลดได้เต็มหลอดมากกว่านะคะ คือเชื่อว่าทุกคนคงเคยเห็นว่าโหลดลูกซองเนี่ยกระบอกเดียวกันนะคะ แต่ใช้กระสุนต่างยี่ห้อกันกลายเป็นว่าอันนี้โหลดได้ 3 นัด อันนี้โหลดได้ 4 นัด อันนี้มันเป็นเรื่องของความยาวของลูกเหมือนกัน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโมก็คิดว่าหลาย ๆ แบรนด์นะคะเขาทำเป็น low crimp ออกมา แต่ว่า low crimp ขอบเขาอาจจะไม่ได้ตั้งสูงมากนะคะ ก็มีการแก้ไขแบบนี้แล้วเหมือนกันก็ลองเลือกหากันดูได้นะคะสำหรับภายในของทั้ง 4 แบรนด์นะคะ เมื่อผ่าออกมาเนี่ยเราจะเห็นเม็ดตะกั่วนะคะสำหรับ OO Buck แล้วก็ O Buck เนี่ยเม็ดตะกั่วภายในเขาจะมีอยู่ 9 เม็ดค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 8.13 ถึง 8.43 มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งก็เป็นขนาดมาตรฐาน ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยก็ใกล้เคียงกับหัวกระสุนขนาด.32 ACP นะคะ แต่ว่าเรายิงนัดเดียวเนี่ยออกมาถึง 9 เม็ดเลยนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าอานุภาพเนี่ยเพียงพอต่อการหยุดยั้งเป้าหมายมากๆเลย ส่วนของ SB นะคะที่เป็นลูก One Buck อันนี้ภายในจะประกอบด้วยเม็ดตะกั่ว 12 เม็ดนะคะ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางของเม็ดตะกั่วเนี่ยมันก็จะเล็กลงนะคะ อยู่ที่ 7.62 มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ ข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะ จากการออกแบบลูกซองของแต่ละยี่ห้อจากที่ผ่าออกมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าบางยี่ห้อเขามีฟังก์ชันเสริมด้วยนะคะ อย่าง Winchester Super X เนี่ยเขาก็จะมีเม็ด Buffer Shot นะคะ ที่เป็นผงขาวๆ อันนี้มันเป็นเม็ดพลาสติกนะคะ มันช่วยคงรูปกลุ่มกระสุนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีกรวยด้วยทุกคนห่อเม็ดตะกั่วเอาไว้นะคะ ซึ่งไทอาร์มรุ่น Sporting Line เนี่ยเขาก็ทำกรวยขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทุกคนอาจจะคงกลุ่มกระสุนนะคะ ให้แคบได้ก็ได้ เมื่อเอาไปทดสอบยิงดูกลุ่มกระสุนนะคะ ก็ยิงด้วยลูกซองปั๊ม Remington 870 Express Deer ลำกล้อง 20 นิ้วนะคะ เป็น Improved Slender Bore นะคะ ในระยะ 10 เมตร กลุ่มที่ได้อยู่ที่ 4-8 นิ้ว ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับทั้ง 4 แบรนด์สำหรับไทอาร์ม Sporting Line เนี่ยจะเห็นเลยว่าทำกลุ่มได้แคบที่สุดนะคะ เพราะว่าการออกแบบที่มีกรวยห่อเม็ดตะกั่วไว้ด้านในนั่นเองนะคะ โมเองก็ใช้ยิงรีวิวในปืนลูกซองหลาย ๆ รุ่นนะคะ ก็ทำกลุ่มออกมาได้ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็มีอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือ Winchester Super X ซึ่งที่บอกตอนแรกเนาะว่ามีเม็ด Buffer Shot นะคะ เป็นตัวช่วยในการม้วนกลุ่มตะกั่วเข้าไว้ด้วยกันนะคะทำให้คงกลุ่มเนี่ยให้แคบตามภาพที่เห็นเลยค่ะ ทดสอบต่อในระยะ 15 เมตรนะคะ กลุ่มที่ได้อยู่ที่ 6.5 ถึง 12 นิ้ว อันนี้จะเริ่มเห็นความแตกต่างของลูก One Buck แล้วนะคะ ที่กลุ่มกระสุนเนี่ยกว้างขึ้นถึง 12 นิ้วเลย เนื่องจากว่ามีจำนวนเม็ดตะกั่วที่เยอะกว่านะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เนี่ยเม็ดตะกั่วกระจายตัวได้กว้างกว่านั่นเองนะคะ ในส่วนของความเร็วปากกระบอกนะคะ ลูกที่โมใช้ทดสอบในคลิปนี้เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,100 ถึง 1,300 ฟุตต่อวินาทีนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นลูก low recoil นะทุกคน ถามว่าดีไหมก็คือดีแล้วนะคะ มันสามารถคุมปืนได้ง่าย ซึ่งในการป้องกันตัวเนี่ยโมบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ลูกแรงที่วิ่ง 1,500 ถึง 1,600 ฟุตต่อวินาทีนะคะ แพงก็แพง คุมปืนก็ยาก อีกทั้งนะคะ อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของการ over penetrate ด้วยก็คือการทะลุทะลวงนั่นเอง ถ้าใช้ลูกแรงเนี่ยบางทีมันอาจจะทะลุทะลวงนะคะ ไปโดนวัตถุด้านหลังที่เราไม่ต้องการจะยิงก็ได้ค่ะ จากคลิปวันนี้นะคะ โมก็คิดว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยก็คงมั่นใจในการใช้ลูก buckshot ในการเฝ้าบ้านแล้วนะคะ แล้วถ้าถามว่าเราควรใช้รูปแบบไหนดีนะคะ ส่วนตัวของโมเนี่ยก็คือยังแนะนำลูก OO Buck หรือ O Buck นะคะ เนื่องจากว่าลูกตะกั่วที่บรรจุอยู่ภายในเนี่ยก็คือจะเป็นลูกที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีมวลสูงทำให้มีอำนาจในการหยุดยั้งที่สูงนะคะ และในเรื่องของการเจาะทะลุเป้าหมายเนี่ยก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ รวมถึงกลุ่มกระสุนด้วย คือตะกั่วมันแค่ 9 เม็ดนะคะ โอกาสที่เม็ดตะกั่วอื่นเนี่ยจะหลุดไปโดนวัตถุด้านหลังนะคะ ก็มีน้อยกว่าด้วยค่ะ แล้วก็จากการทดลองในวันนี้ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ การเลือกลูกเนี่ยถ้าเราลองดูเรื่องของการออกแบบลูกที่มีฟังก์ชันเสริมนะคะ อย่าง Winchester Super X อย่างเงี้ยที่มีลูก Buffer Shot นะคะ แล้วก็มีกรวยเนี่ยทำให้กลุ่มกระสุนเนี่ยแคบลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆทุกคนเลย ถ้าใครอยากสนับสนุนช่อง Channel Mo นะคะ ก็สามารถที่จะไปดูสินค้าในร้านโมได้นะคะ ทาง Line @ChannelMo หรือ Facebook Channel Mo Base นะคะ มีทั้งน้ำมันดูแลรักษาปืนกล้องเล็งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมอื่นๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ